กะท่วมหัวพุ้นละนี่ ลงไปนี่กะท่วมหัวเลย เห็นบ่พี่น้อง ข้าวดำมันก็จะสูงลักษณะนี้แหละ แล้วก็บ่ค่อยล้ม นี่ก็สูงราวๆ 2 เมตรนี่แหละพี่น้องนี่ สูงมากเลย เห็นบ่ ลงไป ข้าวดำมันก็จะเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง สูง เห็นบ่ ว่านะ สวัสดีครับ เช้านี้ผมก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งข้าวครับพี่น้อง ข้าวมันก็เริ่มถอกหมดแล้ว หลังจากที่ผมถ่ายที่ว่ามันกำลังจะม่านจะถอกเนาะ มามื้อนี้มันก็ถอกหมดแล้วครับ เห็นบ่นี่ ให้พี่น้องเบิ่งจะชัดเลย อันนี้ก็คือบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ สำหรับท่งไฮ่ท่งนา ข้าวกำลังถอก เห็นบ่พี่น้อง ถอกหมดแล้ว ขึ้นฮวงทุกต้นนะพี่น้อง เห็นบ่นี่ ก็พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ สำหรับท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง เห็นบ่ ฝั่งพู้นเหลียวไปพู้นก็จะเป็นสวนยาง แล้วก็ข้าวก็จะถอกหมดทั้งท่งเลยพี่น้อง เห็นบ่ นี่แหละบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ก็มาพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งยามมื้อเช้าเนาะ สำหรับบางคนที่บ่เคยเห็น ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละ ท่งไฮ่ท่งนา กับบรรยากาศเช้าๆ โอ้ย มองไปทางพุ้นก็จะถอกหมดท่งแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ บรรยากาศเป็นจั่งซี้แล้วผ่อนคลาย บางคนอยู่ในเมืองบ่เคยเห็นก็จะได้เห็นบรรยากาศจั่งซี้เนาะ ผมก็พาพี่น้องเลาะเบิ่ง อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยมันก็จะกลมแล้วพี่น้อง หมายถึงว่าฮวงนะ ฮวงมันจะ เขาเอิ้นหยังอะ มันจะโค้งแล้วก็เม็ดข้าวก็จะเริ่มตึงเริ่มกลมแล้ว บ่เกิน 2 อาทิตย์ก็น่าจะ เม็ดข้าวก็น่าจะกลมหมดทุกเม็ดแล้ว ในอาทิตย์หนึ่งมันก็จะกลมหมดแล้ว ฮวงข้าว หลังจากกลมมันก็จะตึง ตึงแล้วมันก็จะค่อยๆเหลืองไปเนาะบัดนี้ จักหน่อยก็จะได้ถึงเวลาเก็บเกี่ยว มาพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งบรรยากาศสำหรับยามมื้อเช้า กับท่งไฮ่ท่งนา คลายเครียดยามมื้อเช้า เห็นบ่พี่น้อง คันตาคนเหลียวไปมันจะเห็นว่าข้าวนี่ถอกหมดเลย แต่ว่าตากล้องอาจจะมองเห็นแน่บ่เห็นแน่เนาะ ผมก็จะขยายให้พี่ให้น้องมาเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย มันก็จะอยู่ลักษณะนี้แหละ อันนี้ผมขยายให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าบางเทื่อเฮาก็บ่อยากถือกล้องเข้าไปใกล้ เห็นบ่ ท้องไร่ท้องนาทุกส่วนเลยพี่น้อง ไปด้านนี้คือกันเนี่ย คันเหลียวเบิ่งจั่งซี้พี่น้องอาจจะเป็นธรรมดาเนาะ แต่ว่าคันขยายไปเห็นบ่ มันจะเป็นฮวงข้าวหมดเลย เดี๋ยวขยายอีก เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นะ มันจะเป็นฮวงข้าวหมดเลย เพราะว่าสิสาดไปทางไหนเนาะ มันจะเป็นฮวงข้าวหมด นี่ก็คือบรรยากาศตอนข้าวกำลังออกฮวงเนาะ ผมก็มาถ่ายอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งตลอด สำหรับผ่อนคลายนะพี่น้อง ผ่อนคลายสำหรับคนที่บ่ค่อยจะได้เห็นบรรยากาศจั่งซี้เนาะ ผมก็มาอัปเดตให้ <coughs> โอ้ย เช้าหลายก็เสลดขึ้นมาน้อง มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง บรรยากาศข้าวกำลังถอก ก็สวยงามไปอีกแบบที่พี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องเห็นด้วยตาเจ้าของอยู่ เห็นบ่ ข้าวขึ้นพร้อมกันหมด ว่าแม่นทุกต้นพุ้นละ บ่มีต้นใดที่จะบ่ถอก เห็นบ่ สีก็อาจจะแตกต่างกันไปเนาะ บางต้นก็ออกเป็นลักษณะฮวงขาวๆ กับพันธุ์เดียวกันนะ แต่ว่าบางต้นก็ออกเป็นสีเม็ดลายๆ คล้ำๆ ตามสายพันธุ์เพิ่นนั่นแหละ เพราะว่าบางต้นก็เขาเอิ้นหยัง สียังบ่ทันเปลี่ยนเนาะ เห็นบ่พี่น้อง กะท่วมหัวพุ้นละนี่ ลงไปนี่กะท่วมหัวเลย เห็นบ่พี่น้อง ข้าวดำมันก็จะสูงลักษณะนี้แหละ แล้วก็บ่ค่อยล้ม นี่ก็สูงราวๆ 2 เมตรนี่แหละพี่น้องนี่ สูงมากเลย เห็นบ่ ลงไป ข้าวดำมันก็จะเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง สูง เห็นบ่ ว่านะ ต้นสูงนี่ก็เกิน 2 เมตร ข้าวดำ เห็นบ่ ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ เลย เป็นลักษณะนี้แหละ ข้าวดำมันก็จะดีอย่างหนึ่งแหละพี่น้อง เห็นบ่นี่ จะเป็นกอเป็นโคนลักษณะนี้แหละ แล้วก็สูง สูงแล้วก็ลำต้นมันก็จะแข็งแรง มันก็บ่ค่อยล้มเนาะ บ่คือข้าวหว่าน เห็นบ่ คันเหลียวจั่งซี้ก็สิเห็นแต่เม็ดข้าว เดี๋ยวขยายให้เบิ่งชัดๆ เห็นบ่พี่น้อง จะมีแต่ฮวงข้าวเต็มเลย นี่คันบ่ขยายก็สิอยู่ลักษณะนี้แหละ อันนี้ผมอยู่เทิงคันไถนา นี่ มันก็จะย่างคันไถนาจั่งซี้แหละ สำหรับมื้อนี้ก็นี่แหละ มาถ่ายพี่ให้น้องเฮาเบิ่งอยู่ประมาณนี้แหละ สำหรับผ่อนคลายเนาะ เพื่อที่คนเบิ่งแล้วจะได้รู้สึกว่า เออ เบาสบายผ่อนคลาย บรรยากาศบางคนก็อาจจะบ่ได้เห็นมาโดนแล้ว ถือโอกาสมาถ่ายพี่ให้น้องเฮาเบิ่ง อัปเดตเรื่อยๆ เนาะ แต่ละช่วงของข้าวที่ว่ามันพัฒนาจั่งใดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง